สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่กับสวน กับบ้านไหนเนาะ
สวนกิ๊บเก๋แคคตัสเฮาส์
กิ๊กเก๋
กิ๊บเก๋
กิ๊บเก๋มีเพจมีอะไรไหม
โอเค
ไม่ มีเบอร์โทรศัพท์ไหม
มีจ้า
บอกหน่อยครับ
0635
0635
89 3923
89 89
063
063
589
589
3923ค่ะ
3923อยู่กับคุณเก๋เนาะ
จ้ะ
อันนี้ขายแคคตัสมานานยังได้จัก
ประมาณ5 ปีค่ะ
5 ปี
จ้ะ
ตอนนี้เป็นธุรกิจประจำเลยเป็นงานหลักเลยใช่ไหม ใช่ไหม
ก็เป็น
มันจะใส่ลาย
เรียกว่าเสริมก็ได้เรียกว่าหลักก็ได้นะเพราะว่าช่วงนี้อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร
อ๋อ โอเค ตอนนี้อังเองใหญ่ๆก็คือพวกจิมโนเนาะ
พวกนี้จะเป็นโซนแอตโตค่ะ
อ๋อไอแอสโตรโทษทีขอโทษที
จ้าโซนนี้จะเป็นอินโด
อันนี้แอสโตรแล้วก็จิมโนสวยๆครับเดี๋ยวอันนี้คือตระกูลอะไร
อันนั้นเป็น พวกแอตโตค่ะแต่เป็นพวกโกะบ้างซุปเปอร์วีบ้าง
กิโกะ หัวแบบปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มอะไรเนี่ย
จ้ะ
ที่นี่มองมาครับดู สวยครับมากมายหลากหลาย อู้ คือเราเองขายตอนไหนยังไงบ้างส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็มีลูกค้ามาที่สวนบ้างขายในอินเทอร์เน็ตบ้างค่ะ
ทางมาเนี่ยก็พอเลี้ยวตรงโค้งแล้วก็เข้ามาทางไอ้โรงเรียนตะโนดเนาะตะโนด
จ้าก่อนถึงอนามัยตะโนดจะทางจะอยู่
ก่อนถึง ข้างๆกับอบต
ตรงข้ามอบตตะโนดค่ะ
ตะโนดเนาะคนละฝั่งถนนกัน
เยื้องทางเข้า
เข้ามาปุ๊บก็เจอเลยนะครับก็สวนก็ยินดีต้อนรับนะเผื่อใครมาซื้อมาหามาดูเนาะ
จ้ะ ค่ะ
ข้ามาก็มาแวะเยี่ยมกับคุณเก๋
จ้ะ
คุณเก๋นะครับมาสนใจบ้านเองครับใกล้ๆหรือคนอยู่ก็ไหนก็มาเยี่ยมชมครับตอนนี้ก็ อันนี้มาเลยกันนี่ลูกชายครับลูกชายลูกหล่ออยู่ม.6ครับศรีธานีครับตอนนี้ก็ขายเต้นเลยครับเนี่ย ส่วนใหญ่นี่เราขายทางไหนครับ
ส่วนใหญ่ขายในอินเทอร์เน็ตนะจ๊ะ
อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวลูกค้าประจำเองมีไหม
ก็มีค่ะ
มีอยู่เนาะ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวแอสโซตระกูลไหนยังไงที่ขายดิบขายดี หรือแล้วแต่คนชอบ
ส่วนใหญ่ แล้วแต่คนชอบค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้แปลกๆเขามากกว่า
อ๋อไอที่ด่างๆหรือว่าลายแปลกๆ
ใช่พวกด่างๆพวกพิษพวกมอนอย่างเงี้ยพวกนี้
แอสโซนี่ค่อนข้างจะมากเนาะหลากหลายเนี่ยลองมาดูนะครับเนี่ยเขาเรียกหัวอะไรนะหัว
ลูกค้าจะสนใจ
อะไรนะ โกะอะไรนะ
กิโกะ
มันไอมีทางด่างไม่ด่างแล้วก็ตะปุ่มตะปำบางคนชอบก็จะชอบแบบนี้เนาะไอแบบนี้มันไม่ใช่เป็นโรคเนาะหรือเป็นโรคหรือมันแก่หรือยังไง
มันแก่ค่ะ
มันแก่แต่อันนี้ก็ใหม่ๆคนชอบ
พวกนี้จะเป็น มันหลายปีแล้วน่าจะ ไม่ต่ำกว่า4-5 ปีอะ
อ๋อ
ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงมา
ถ้าคนสนใจอันนี้ประมาณอะไรถ้าเกิดเขามาเดินดู เอสโซเดี๋ยวนี้อันเก่าๆอันนี้เก่าไหมหรือเขาจะชัดเลยผมไม่ค่อยรู้ข้อมูล ก็ยังโอเคอยู่ไหมเป็นพันไหมสักพันไหม
ก็ ถ้าต้น
ทั่วๆไป
สวยๆโตๆมันก็ได้
เนาะอันนี้รักพันไหม
ตัวนี้น่าจะมัน
ดูด่างๆเนาะด่าง อันนี้ก็อันนี้ส่วนใหญ่ก็ โพสต์ขายกลุ่มนี้ใช่ไหมกลุ่มนี้เนี่ยหรือกลุ่มไอ้ตัวน้อยๆหรืออะไรแต่เอง
ส่วนใหญ่จะขายต้นเล็กๆเขามากกว่าต้นใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นเอาเป็นพ่อแม่พันธุ์ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์
จ้ะ
มาดูตรงนี้ครับ เต็มครับเนี่ยผมมองดูมาเนี่ยสวยมากเลยครับเนี่ย อันนี้เรากราฟใหม่ๆเนาะอันนี้ของพวกอะไรสีหัวสีเนาะ
ต้นนี้เพิ่งกราฟ ได้อาทิตย์หนึ่ง
หัวสีกราฟก็ทำอยู่นี่เลยก็ขังไว้นี่เลย
จ้ะ
เพราะให้มันอยู่ในอบเลยเนาะกันน้ำกันแดดกันฝน อันนี้เขาไอเห็นอย่างหลายนี่เขาเรียกอะไรไออะไรเดดีมเดอะไรนะเดไนเดอะไร
เดดีม
เดอะไรนะ
เดดีมค่ะ
เดดีมอันนี้ยังมากอันนี้เขากำลังนิยมอยู่ไหมหรือลดความนิยมลงแล้วปัจจุบันเนี่ย
จ้ะ ก็ยังเล่นกันอยู่นะคะก็พอได้อยู่จ้ะ
ถ้าอย่างงี้ถ้าเขาซื้อไปเนี่ยขายไหม
ขายค่ะแต่ต้นนี้เพิ่งกราฟได้ประมาณอาทิตย์เดียว
คิดว่าอยู่ไหม คิดว่ารอดไหม น่าจะรอด
ก็เปอร์เซ็นต์รอดมัน80%
อ๋ออาจจะตายบ้างไม่ตายบ้างก็แล้วแต่โอกาส 80%
จ้ะ ขึ้นอยู่กับช่วงด้วยแต่ถ้าหน้าฝนรู้สึกว่า เขาก็จะมีตายบ้าง
หน้าฝนจะกราฟยากเนี่ย
มันชื้น จ้าเพราะต้นกราฟเขาโดนน้ำไม่ได้เลย
อ๋อมีเชื้อลงเชื้อราหลาย อย่างนี้เขาถ้าเราขายก็ขายเขาก็ได้ใช่ไหมอาจจะราคาถูกหน่อยใช่ไหม
อ๋อได้จ้าได้
ลักร้อยลักพัน
อ๋อนี่เป็นหลักแค่หลักร้อยเองค่ะ
หลักร้อยโอเคครับ
ต้นเขาก็ยังเล็กอยู่
นี่ครับมาดูสวยๆครับเต็มเลยครับนี่อันนี้ก็หลายปียังสักเดือนครับประมาณนี้
ตัวนั้นน่าจะประมาณปีสองปี
ปีสองปี นี่นะครับนี่โอ้โหอลังการงานสร้างครับอันนี้อะไรนะจิมโน มีหลากหลายมีทั้งด่างมีทั้งเขียวมีทั้งผมก็ไม่ค่อยผมชอบแต่ว่าไม่ถนัดไม่ค่อยมีความรู้ นี่ก็จำหน่ายใช่ไหมเลือกไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์เอง
ก็ มีขายด้วยแม่พันธุ์ด้วยก็ปะปนกันไปนะคะไม่ได้แยกไว้
หลากหลายเนาะแต่เขามาเยี่ยมชมมาดูนี่ถ้าเขาพอใจเขาก็ขอซื้อก็ได้แต่ความพอใจอันนี้ก็ขายบางอย่างก็ขอไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์
ก็ใช่แล้วแต่ลูกค้าชอบด้วยแล้วแต่ตัวไหนเก็บด้วย
มีจะประมาณ จักหมื่นต้น <laughs> พอนับได้ไหม <laughs> สวนใหญ่เนาะนี่เนาะนี่สร้างด้วยก็อะไรอย่างดีแข็งแรง สร้างมา5 ปีลงเดือนเดียวปีเท่าไหร่
โรงเรือนตัวนี้จะอยู่ที่2 ปีค่ะ
2 ปีแต่ก่อนก็อาจจะเป็นโรงเรียนแบบย่อมๆยังไม่มาตรฐานนี่มาตรฐานเนาะ
โรงเรือนแรกจะเป็นโรงเรือนแต่ตอนนี้เอาเป็นโรงเรือนเก็บไม้ที่พร้อมมันขึ้นพร้อมเมล็ดนะคะ
อันนี้เป็นมันอ๋อ โอเคครับวันนี้ใครสนใจก็มาเยี่ยมครับสวนคุณเก๋
เก็บเก๋จ้ะ
กิ๊บเก๋อยู่ตรงขามอบต.ตะโนดอำเภอโนนสูงโคราชนะครับ
ทางเข้าอบตตาโน
เนาะ
จ้ะ
โอเคขอเบอร์โทรศัพท์อีกทีครับ จำได้ไหม
เบอร์โทรเลย
<laughs> จำเบอร์โทร เอาบอกเบอร์โทรลูกชาย
063
063
589
589
3923
3923
จ้า
โทรได้มาแวะมาชมมาซื้อมาหาเนาะ
ได้ค่ะ
พอใจแต่สมัครก็จะขายมาน้อยๆไอ้ใหญ่ก็ไปทำพันเนาะ
จ้า
วันนี้ขอขอบคุณคุณเก๋ครับสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับมาเยี่ยมมาชมครับ